ประเทศไทยเข้าหน้าร้อนแล้ว เลยขอเอามอนสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับทะเลทรายมาพูดคุยกันหน่อยสิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมอยู่กับ keyword ของคำว่าทรายนะครับโดยคำว่าทรายนะครับผมเป็น key กลางนะครับแล้วก็จะมีขยายเป็นทะเลทรายบ้างในบางใบสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็หาเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์อะไรพวกนี้รวมๆกันนะครับมันก็มีจำนวนราวๆยี่สิบกว่าใบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยให้เป็นจำนวนที่เหมาะสมนะครับขอแยกเป็นมอนสเตอร์คลิปหนึ่งแล้วก็ขอแยกเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักคลิปหนึ่งกันแล้วกันโดยในคลิปนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าการ์ดมันก็จะออกโทนร้อนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะแต่ละตัวก็จะแบบมีทรายอยู่ใน artwork ของมันอย่างนี้นะครับแต่ละตัวก็อาจจะมีทรายอยู่ใน artwork ของมันอย่างชัดเจนนะครับหรือบางตัวไม่ได้เป็นทะเลทรายอะไรขนาดนั้นปุ๊บมันก็อาจจะมีเป็นอะไรที่สื่อถึงความเป็นทรายผงๆอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันซึ่งในวันนี้ก็มีมอนสเตอร์ราวๆสักสิบตัวกว่าๆนะครับมาพูดคุยให้ฟังโดยเป็นมอนสเตอร์ที่มีคำว่าทรายอยู่ในชื่อนะครับบวกกับว่ามีทะเลทรายด้วยแล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น sand แล้วก็ desert นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่ามอนสเตอร์แนวๆทรายทั้งหลายทั้งมวลนี้จะมีทรายอะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมมาเปิดกันที่นาฬิกาทรายแห่งชีวิตครับนาฬิกาทรายแห่งชีวิตเป็นการ์ดมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า fairy level สองพลังโจมตีเจ็ดร้อยป้องกันหกร้อยนะครับโดยที่ว่ามันมีรูปลักษณ์เป็นนาฬิกาทรายก็จริงนะครับแต่ที่จริงแล้วเขาคือร่างจำแลงที่เป็นนางฟ้าตัวของเขามีอำนาจที่สามารถมอบพลังให้กับผู้ใดก็ได้แต่ผู้คนผู้นั้นจะมีชีวิตที่สั้นลงครับซึ่งอันนี้เป็น text card เฉยๆนะครับผมอธิบายมอนสเตอร์ธรรมดานะมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่มพลังโจมตีเสร็จปุ๊บอยู่บน field ได้สาม turn แล้วก็ถูกทำลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออฟังจากคำบรรยายแล้วเหมือนจะออกเอฟเฟกต์ทรงนั้นได้ซะอย่างนั้นนะเนาะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือสมเสร็จทะเลทรายครับสมเสร็จทะเลทรายเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกันสามร้อยซึ่งในตัวนี้ผมชอบการตั้งชื่อของมันนะครับผมอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ไว้ให้ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเห็นว่า Desert Tapir นะครับก็คือเหมือนกับเขียนรวบกันเนาะเป็นแบบว่าสมเสร็จแล้วก็ทะเลทรายอะไรแบบนี้นะครับส่วนถ้าเป็นของภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไอ้คำว่าทะเลทรายมันจะใช้คำว่าซาบาคุครับผมและทีนี้เนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นของไอ้ตัวนี้มันชื่อซาบาคุเลยแต่ทีนี้เนี่ยคำว่าบาคุมันแปลว่าสมเสร็จในภาษาญี่ปุ่นครับเออและทีนี้อีกคำว่าซะที่อยู่หน้าบาคุเนี่ยครับมันเขียนด้วยคันจิตัวว่าทรายครับผมเออกล่าวคือเป็นการเล่นคำนั่นแหละครับว่าเอาคำว่าทรายมาเขียนกับคำว่าบาคุที่แปลว่าสมเสร็จเนาะเหมือนเป็นสมเสร็จทรายแต่ว่าพออ่านยาวว่าซาบาคุปุ๊บมันแปลว่าทะเลทรายได้ด้วยเอออันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งชื่อการ์ดยูกิโอที่เป็นโคตรชอบอ่ะแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับเนื่องจากเป็นมอนสเตอร์ reverse นะเมื่อมันหงายหน้าปั๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะครับผมเลือกมาหนึ่งตัวแล้วก็เปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นให้กลายเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับเอฟเฟกต์ก็ออกทรงเป็นว่าทำให้มอนสเตอร์ reverse ตัวหนึ่งกลับไปคว่ำหน้าเพื่อรอใช้เอฟเฟกต์ reverse ได้อีกทีหนึ่งนะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยครับผม Dark สมเสร็จทะเลทรายครับ Dark สมเสร็จทะเลทรายเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่ง พันหนึ่งร้อย ป้องกัน สามร้อย นะครับ ซึ่งใส่คำว่า Dark เข้าไปนะครับ แล้วก็กลไกการตั้งชื่ออะไรพวกนี้เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ คือมี Desert Tapir แล้วก็ชื่อภาษาญี่ปุ่นเป็นซาบาคุแล้วก็ใส่คำว่า Dark เข้าไปข้างหน้าก็ง่ายๆแบบนี้เนาะ โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับ เมื่อมันมีการถูก remove ออกจากเกมไปแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่า เลือกจากสุสานของเรานั้นนะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Sand Gambler ครับผม Sand Gambler เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย เป็นนักพนันที่ดูแล้วน่าจะอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายนะครับ และดูจากองค์ทรงเครื่องของมันแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทเนาะ โดยที่ว่าเป็นนักพนันเป็นนักเดิมพันอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะต้องมีเอฟเฟกต์ว่าทอยเหรียญสามครั้งเลยครับผม โดยเมื่อทอยเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าออกหัวทั้งหมดเลยก็ทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัว แต่ถ้าเกิดว่าออกก้อยหมดเลยนะครับทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของเราครับ โดยเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานได้ในตอน main phase ของเรา turn ละครั้งนะ ความเป็นไปได้ก็ดูเท่าๆกัน เน้นว่าคือออกหัวหรือออกก้อย สาม อันติดนะครับผม ถ้าออกนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรว่างั้นนะ และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คืออัศวินฝุ่นทรายครับ อัศวินฝุ่นทรายเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับ เอฟเฟกต์ reverse ของมันก็คือหงายหน้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ธาตุดินหนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงไปสู่สุสานครับ และการ์ดใบต่อมา Sand Moth ครับผม Sand Moth เป็นการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน สองพัน นะครับ โดยขึ้นชื่อว่า Sand ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันดูแล้วพื้นที่อาศัยก็อยู่ในทะเลทรายได้ด้วยกันใช่ไหมดูพื้นที่อาศัยใน artwork แล้วก็ดูแล้วจะอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายเนาะ โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับ คือถ้ามันคว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่ แล้วมันถูกทำลายลงสุสานไป โดยที่ไม่ใช่วิธีการ battle นะ เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษ และพลังโจมตีกับพลังป้องกันของมันก็จะมีการสลับกันครับ เอาง่ายๆนะ คว่ำหน้าแล้วเราทำลายเองก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำลายด้วยแบบเอฟเฟกต์ของการ์ดอะไรพวกนี้มันก็จะถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับที่ว่ามันไม่ได้ถูกทำลายจากการต่อสู้ใช่ไหมเออแล้วทีนี้เนี่ยก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยพลังโจมตีของมันก็จะกลายเป็น สองพัน เพราะว่าสลับกับพลังป้องกันนั่นเองครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือนาฬิกาทรายแห่งความกล้าครับนาฬิกาทรายแห่งความกล้าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันแบบปกติ หรืออัญเชิญแบบ reverse ได้สำเร็จนะครับพลังโจมตีป้องกันตั้งต้นของการ์ดใบนี้จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งไปจนกว่าจะจบ end phase หน้าของ turn เรา และหลังจากนั้นปุ๊บพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็น สอง เท่าแทนครับเออก็เป็นการซื้อเวลาไว้นะครับคือเหมาะกับการเล่นเอาไป combo กับพวกดาบผนึกแห่งแสงเนาะให้การ์ดใบนี้มันอยู่รอดได้นานหน่อยแล้วพลังโจมตีของมันก็จะพุ่งปรี๊ดเลยครับตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sandstone นะครับผม Sandstone เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่ง พันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับ การ์ดใบนี้ยังมีใครใช้อยู่ปะเนี่ยนะครับในยุคนี้ ซึ่งมันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวลห้าแล้วก็ status ขนาดนี้นะคิดว่าเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในอดีตกาลไปแล้วครับไม่น่าจะมีใครเอามาใช้อย่างที่ว่าโดย text card ของมันก็จะเขียนว่ามันจะมีการโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินและหลังจากนั้นมันก็จะใช้ส่วนเถาที่อยู่ตามร่างกายของมันเข้าจู่โจมศัตรูครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Desert Gardener ครับผม Desert Gardener เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือพลังป้องกันของมันนะจะเพิ่มขึ้นสามร้อยคูณจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field นะครับนอกจากนั้นแล้วถ้ามอนสเตอร์เผ่าแมลงที่อยู่บน field ของเราจะถูกทำลายปุ๊บเราสามารถที่จะทำลายการ์ดใบนี้แทนได้นะครับตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือวิญญาณร้ายแห่งฝุ่นทรายครับวิญญาณร้ายแห่งฝุ่นทรายเป็นมอนสเตอร์สปิริตธาตุดินเผ่า undead เลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับซึ่งปกติเวลาผมทำ keyword ผมจะไม่พูดถึงมอนสเตอร์ในซีรีส์นะครับผมก็อย่าเข้าใจผิดนะมอนสเตอร์สปิริตนะครับมันจัดอยู่ในหมวดหมู่ของการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ร่วมของมันไปมันก็จะเหมือนกับพวกมอนสเตอร์ reverse มอนสเตอร์ union มอนสเตอร์เจมินายอะไรประมาณนั้นนะครับเอออย่างเอฟเฟกต์ของมันก็ไม่ได้มีการพูดถึงมอนสเตอร์ตัวไหนโดยที่ว่าพอขึ้นชื่อว่าเป็นมอนสเตอร์สปิริตปุ๊บมันก็จะมีแค่ว่ามันจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะแล้ว turn ที่มันมีการอัญเชิญแบบ reverse หรืออัญเชิญแบบปกติลงไปปุ๊บเนี่ยเมื่อถึง end phase ปุ๊บมันต้องกลับขึ้นมือของเจ้าของนะครับโดยเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ร่วมของพวกมอนสเตอร์สปิริตโดยทั่วไปนะครับเหมือนเอฟเฟกต์ร่วมของพวกมอนสเตอร์ reverse อะที่ว่าหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่ทีนี้ตัวของไอ้วิญญาณร้ายแห่งฝุ่นทรายนี้นะครับมันยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือถ้ามันถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบ reverse เสร็จแล้วนะครับให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับโหอันนี้บอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ยังโหดนะครับคือแบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับอัญเชิญได้แบบสบายๆปุ๊บมอนสเตอร์ก็บึ้มได้ทั้ง field เพียงแต่ก็ระวังไว้ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์คว่ำหน้านะครับเอฟเฟกต์ก็อาจจะมีข้อยกเว้นด้วยประการฉะนี้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sand Witch ครับผม Sand Witch เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลหกพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับพนันเลยว่าใครที่เคยเล่นไอ้ ยูกิโอ Forbidden Memory มานะครับจะต้องรู้จักการ์ดใบนี้เพราะว่าการ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ยอดนิยมที่สามารถฟิวชั่นกันออกมาได้ค่อนข้างง่ายโดยถ้าเป็นในเกมนะครับเงื่อนไขก็คือเอามอนสเตอร์หินใช่ไหมทำการรวมกับมอนสเตอร์ที่เป็นผู้หญิงครับผมก็จะได้มอนสเตอร์ตัวนี้พลังโจมตี สองพันหนึ่ง มาแล้วแต่ว่าพอมาเป็นการ์ดทางการปุ๊บมันก็จะเป็นการ์ดที่มีการกำหนดวัตถุดิบฟิวชั่นมาแล้วนะครับคือการใช้ทหารศิลายักษ์ฟิวชั่นกับ Ancient Elf ครับผมส่วนเอฟเฟกต์ของมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็คิดว่าเป็นมอนสเตอร์ยุคเก่าที่ใครเคยเล่นเกมก็อย่างที่บอกว่าจะรู้จักมันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามายุคนี้คิดว่าไม่มีใครใช้แล้วล่ะครับกลายเป็นการ์ดในตำนานที่อยู่ในเกม พี เอส วัน ไปและการ์ดใบต่อมาครับผม Desert Twister ครับ Desert Twister เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าปีศาจเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับวิธีการอัญเชิญก็คือว่าเอามอนสเตอร์ธาตุดินหนึ่งตัวกับมอนสเตอร์ธาตุลมสองตัวในสุสานของเรา remove ออกจากเกมเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษนะและเอฟเฟกต์ต่อมาของมันก็คือว่าทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ เลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบบน field ทำลายทิ้งไปนะครับโดยเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้งานได้ turn ละครั้งครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Desert Locust ครับ Desert Locust เป็น Monster Synchro กับ Tuner ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน สองพันสี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้ Tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัวขึ้นไปโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบ synchro ลงมาได้เรียบร้อยแล้วผู้เล่นที่กำลังเล่น turn นั้นอยู่ทิ้งการ์ดบนมือไปหนึ่งใบครับกล่าวคือถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญใน turn ของอีกฝ่ายก็อีกฝ่ายก็ทิ้งการ์ดไปอย่างนี้เนาะและทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือใช้งานได้ตอน main phase ของอีกฝ่ายเอาการ์ดใบนี้รวมกับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราตัวอื่นทำการ tuning แล้วก็อัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ตัวอื่นลงมาอีกทีหนึ่งครับผมอ่าก็เป็นสไตล์ synchro กับ tuner นะครับมีการ Accel Synchro อย่างนี้อัญเชิญ synchro ฉับพลันได้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ว่างั้นนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่มีคำว่าทรายอยู่ในชื่อนะครับผมแล้วก็มีทะเลทรายซะด้วยนะครับผมก็เอาตามนั้นนะโดยที่ก็ย้ำเสมอนะครับว่าทำ keyword ทีไรก็จะไม่มีการพูดถึงพวกการ์ดที่อยู่ในซีรีส์ต่างๆนะเป็นการ์ดที่พอมองปุ๊บเออเว้ยเฮ้ยมันมีการ์ดที่มี keyword ประมาณนี้ประมาณนี้อยู่ในคลิปนั้นๆแล้วก็บางใบก็จะเอาไปใช้ในแนวแบบทั่วๆเนาะจะไม่ได้อยู่ในซีรีส์ไหนและเอฟเฟกต์ของมันอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้มีการพูดถึงมอนสเตอร์ตัวไหนเป็นพิเศษครับท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการ์ดที่มีคำว่าทรายอยู่ในชื่อนะครับผมหรือท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบทรายในเวอร์ชั่นของมอนสเตอร์แต่อาจจะไปชอบทรายในของการ์ดเวทมนต์กับดักก็เดี๋ยวรอ part สองสำหรับ keyword คำว่าทรายอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ